สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเดือน หก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมัดรวมสีนอยนะครับพี่ๆตั้งแต่รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับแต่ว่าหลักๆจะเน้นให้ในรอบปกติหรือว่าตัวรองอาจจะเป็นบางวันนะครับผมก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานนี้ เลขวิ่งเลขรูดมานะครับแต่ว่า เขามาแค่แบบรอบเดียวมาไม่ตรงรอบนะครับสายรูดก็มาแค่รอบเดียวเองนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ ก็ผมให้วิ่งห้ารูดหนึ่งไปนะครับ หนึ่งนะครับพี่ๆเข้าแค่ในรอบ สายรูดก็ มาอยู่เนาะมามาแต่ว่ามาไม่ไม่ไม่ตรงรอบก็คือรอบปกติไม่มานะครับพี่ๆ ผมให้วิ่งห้ารูดหนึ่งเนาะเฉพาะกิจออกเก้าสี่หนึ่งสามศูนย์นะครับพี่ๆใครวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับก็เข้าไปที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับในตัวเน้นตัวกลับเนาะ นะครับผมอันนี้เก้าสี่หนึ่งอันนี้ห้าสี่เอ้ห้าหนึ่งสี่นะครับ รอบพิเศษนะครับหนึ่งหก หนึ่งหกสองกับเจ็ดเจ็ดนะครับของเราหนึ่งก็มาอยู่หน้านะครับเสียดายนะครับถ้าเป็นสองหนึ่งหกเนี่ยก็ยังจะเข้าตัวเจาะนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับสองสามสองกับศูนย์เจ็ดนะครับของเราให้ห้ากับหนึ่งไปรอบนี้หลุดนะครับในตัวเน้น ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับตัวรองหนึ่งห้าสามกับหนึ่งห้านะครับ ใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดนะครับพี่ๆเข้าไปที่ห้าสามนะครับรอบนี้ ส่วนใครวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับพี่ๆเข้าไปที่หนึ่งสองนะครับก็สรุปแล้วมาสายรูดกับสายวิ่งนะครับตัวเจาะมาแค่รอบเดียวเองนะครับพี่ๆต้องขอโทษ ขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสลับแนวทางเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับผมขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆท่านใดที่อาจจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผม สำหรับเลขวิ่งวันนี้นะครับพี่ๆเลขวิ่งวันนี้ที่ผมจะให้ไปนะครับก็จะมีในที่ ผมให้วิ่งไปที่สองนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขห้านะครับผม เน้นรอบปกตินะครับลอง วี ไอ พี นะครับผม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะครับผม ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับตัวเน้นตัวเจาะของผมจะได้ ห้าสอง ห้าสามนะครับ ห้าหก ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าเก้านะครับพี่ๆเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับหรือใครไม่ชอบห้านะครับก็เอาสองมาประกบคู่ได้นะครับอาจจะเป็นสอง ห้า สอง สาม สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้านะครับประมาณนี้ ส่วนเลขสามตัวนะครับสามตัวของเราหลักร้อยผมให้ไปที่เลข ให้ไปที่เลขสามนะครับให้ไปที่เลขสามนะครับผม สาม ห้า สองนะครับ สาม ห้า หกนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะสลับแนวทาง ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะถ้าชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูนะครับก็วันนี้ส่วนตัวผมมีตัวชอบด้วยนะครับพี่ๆก็คือ นี่เลยนะครับวันนี้คือชอบส่วนตัวนะครับถ้าใครชอบตามได้นะครับพี่ๆ สลับห้าสองเนาะวันนี้ชอบนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีกันทุกท่านเลยนะครับช่วงเย็นนะครับอย่าลืมนะครับเรามีนัดกันที่เพื่อนบ้านเนาะสลับแนวทางหวยลาวพัฒนาก็ลงให้ไปแล้วนะครับสลับแนวทางหวยลาวพัฒนาเลขธูปแล้วก็ในสูตรเม็ดเดียวเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะรีบลงให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ